สวัสดีครับกับผมร้อยตำรวจเอกโชคทวีแจ่มศรีรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ควบคุมจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนครับ ในการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรของสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนของเรานะครับ มีวัตถุประสงค์ในการตั้งจุดตรวจเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนและก็ลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ นะครับสืบเนื่องมาจากประชาชนชาวจังหวัดลำพูนในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับมีการขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นส่วนมากนะครับและได้มีการเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งงานจราจรได้เก็บรวบรวมสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนขึ้นนะครับเสนอผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนะครับให้มีการกวดขันวินัยจราจรในถนนที่มีการเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนะครับ เมื่อท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนอนุมัติให้ตั้งจุดตรวจ แล้วนะครับจึงได้มีการตั้งจุดตรวจตามวันและเวลาที่ได้รับอนุมัติให้ตั้งจุดตรวจนั้นๆนะครับทั้งนี้การตั้งจุดตรวจนะครับ เจ้าหน้าที่จราจรนะครับได้มีการลงข้อมูลในระบบ ที พี ซี ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจึงได้ทำการตั้งจุดตรวจครับการที่เราจะตั้งจุดตรวจนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบถ้วนถูกต้องตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดนะครับมีป้ายคำว่าหยุดตรวจนะครับมียศ ชื่อตำแหน่งของหัวหน้าผู้ควบคุมจุดตรวจนะครับมีชื่อผู้บังคับการหมายเลขโทรศัพท์ผู้บังคับการนะครับหากพบว่าเจ้าหน้าที่ผู้ใดนะครับทุจริตนะครับสามารถแจ้งไปยังหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวได้นะครับ ป้ายดังกล่าวสามารถมองเห็นได้ในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับทุกนายจะต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับมีกล้องบันทึกภาพเคลื่อนไหว Police Body Camera นะครับ และในด่านของเรานะครับยังมีกล้องที่สามารถบันทึกแบบเรียลไทม์นะครับเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบได้ตลอดเวลายืนยันถึงความถูกต้องโปร่งใสครับ ในขณะปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่พบเห็นการกระทำความผิดจะทำการออกใบสั่งให้แก่ผู้กระทำความผิด ก่อนจะออกใบสั่งนะครับเจ้าหน้าที่จะชี้แจงและอธิบายข้อกฎหมายให้ทราบจากนั้นทำการออกใบสั่งให้นะครับ ผู้ที่ได้รับใบสั่งสามารถไปชำระค่าปรับได้ที่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนหรือว่าจะ ชำระผ่าน โมบายแบงกิ้งของธนาคารกรุงไทยหรือว่าจะเป็นตู้บุญเติมแอปกระเป๋าตังค์หรือสถานีตำรวจทั่วประเทศได้นะครับ ทั้งนี้ในการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรของเรานะครับเป้าหมายหลักคือมุ่งเน้นเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนเพื่อประโยชน์ของประชาชนและสังคมเป็นเป้าหมายหลักด้วยความปรารถนาดีจากงานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนครับ